เอาละครับเดินทางมาถึงคู่ที่2ของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองกับเพชรกาฬสินธุ์ ต.หมอศรี พิกัดน้ำหนักกันที่122 ปอนด์นะครับเอาละครับเริ่มยกที่3มานะครับเพชรกาฬสินธุ์นี่เริ่มจะไล่แขนแล้วก็แทงได้สวยๆเหมือนกันมีหมัดสลับแต่นิเชานี่โอ้โหยังอาศัยลูกขยันนะครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งเข่านี่มาพร้อมๆกันนะครับเล่นเอาคู่ชกนี่งงไหมเหมือนกันเลยครับ
<laughs> แม่ดูแล้วจับทางยากเลยนะครับนิเชาครับแม่ไม่รู้ว่าแกจะออกอะไรอ้าวคีบมาศอกมายังไม่ถึงครับโอ้คู่นี้นี่แม่เชื่อว่ายังดูไม่ออกบอกไม่ถูกครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ
โอ้โหดูครับ มานี่มาของดีเลยครับตอนนี้เปลี่ยนเสิร์ฟเป็นฝ่ายน้ำเงินเพชรเอาไว้ศอกโอ้โหดูครับ มาแอนตาซินนี่แจกทุกคู่เลยครับคู่นี้มาแผลแตกก็มาแล้วนะครับเสียบเข้าไปนี่จะโอ้ยคนละเข่าคนละเข่าคนละเข่าดูครับมาวงในมานี่เชาดูมาเลื้อยลัดเลาะตีเอ้าเพชรกาฬสินธุ์ดูครับว่านี่แค่คู่สองโอ้ยคู่สองมันแบบนี้แล้วครับ
ดูว่าเพชรกาฬสินธุ์นะครับเริ่มจะใช้ความเก๋าหลักเหลี่ยมครับวงในนี่โอ้โหไล่แขนแล้วก็แทงได้เนื้อเน้นๆเหมือนกันนะครับแต่หยุดไม่ได้นะครับเพราะว่านิเชานั้นมาทุกรูปแบบจริงๆไม่ว่าจะเป็นจอมมั่วสองก็ได้นะครับนิเชานี่โอ้โหอาวุธแกหลากหลายครับ
ว่าแต่ชกสนุกมากเลยนะครับ มาฟันไป ตีได้ไหมวงในตีมาโอ้โหคู่นี้นี่ว่าเจียนไปเจียนอยู่เลยครับใครจะโดนจังๆก่อนกันครับแทงไปวงในบิดเหลี่ยมหาตีเอ้าเสียไปเด้งมาอ้าวสอดในตีมาอ้าวคืนได้ไหมยังคืนไม่ได้กรรมการแยกเลยครับ
นิเชาก็ยังชนตลอดนะครับออกอาวุธได้ตลอดชอบจริงๆเลยครับนี่เลยครับจอมมั่วสองเลยนะครับเดี๋ยวศอกเดี๋ยวเข่าเดี๋ยวหมัดมากันมานี่มาไม่มีโทรล่วงหน้าเลยครับ
แกบทเบียดทำท่า เพชรกาฬสินธุ์นี่แม่หายใจจะไม่ทันแล้วครับโอ้แกเดินชนไม่หยุดเลยครับ ยังไงครับถ้านิเชาไม่เดินอาจจะทำให้เพชรกาฬสินธุ์นี่ฟื้นได้ครับต่อยลำตัวอ้าวแข้งซ้ายไปครับติดตัวอีกแล้วครับดักแทงไปครับยัดเข่ามาว่าแต่ว่าแกเนี่ยครับโอ้โหร่างกายดีมากนิเชาชนอย่างเดียว
โอ้โหดูครับ ว่า ดู กลางตำรารับให้ทันครับฝ่ายน้ำเงินเพชรกาฬสินธุ์นี่ครับแต่ถ้าผ่อนเกมโอ้ย มาดูครับดูเหมือนเพชรกาฬสินธุ์แกจะดูมาต้องโต้ต้อง มาฮึดฮึดหน่อยยาฉีดก็เยอะครับโอ้โห
เรียกว่าก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่านิเชานั้นโอ้โห ถึงตัวตลอดนะครับไม่ปล่อยให้เพชรกาฬสินธุ์นั้นได้หายใจนะครับดูนะครับทิ่มเข้ามาเอาเบียดเข้าไปวงในเพชรกาฬสินธุ์ก็พยายามจะมีศอกนะครับจะพลิกเกมไม่ได้เหมือนกันแต่ว่านิเชานี่เกาะเอาไว้ติดก่อนเลยครับ
ร่างกายดีมากครับนิเชา
โอ้โหดูครับว่าจะได้ไปครองหรือเปล่าก็ต้องมีหมัดมีศอกเป็นคำตอบสุดท้ายเลยครับต้องเดินเบียดเดินชนยกนี้นิเชานี่ออกมาถอยชกในเกมตั้งรับด้วยครับ
ต้องขยันออกแล้วครับต่อยหมัดฟันศอกเท่านั้นครับเพชรกาฬสินธุ์ครับไม่ต้องไปคิดเยอะเลยครับ1 ล้านบาทครับหาที่ไหนได้ครับหาที่นี่แหละครับมวยมันวันศุกร์อ้าวเหวียงไปเหวียงไปหมัดกระศอกเหวียงไปเรื่อยๆครับ
มาดูครับแจ็คพอตแตกไหมแจ็คพอตแตกไหมอีก2นาทีครับมาถ้าทำได้นี่1 ล้านบาท1 ล้านบาทเพชรกาฬสินธุ์โอ้ยไปดาวรีโวป้ายแดงที่เคมอเตอร์เลยเอาติดเข้าไปเพชรกาฬสินธุ์มาได้ลุ้นได้ลุ้นได้ลุ้นกำปั้นกำปั้นมาการคอด้วยก็ได้พูดแต่ว่าดูนิเชา นิเชาบอกมาอย่าไม่อยากอยู่ห่างไม่อยากอยู่ห่างครับ ดูเอาโอ้ย มารวบไว้รวบไว้รวบไว้เสียบก่อนตัดกำลังก่อนตัดกำลังก่อน
เอาละครับก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่นะครับมีต่อยท้องต่อยหน้าฟันศอกเข้าไปนิเชาก็ต้องล็อกเอาไว้ก่อนมาดูมาชกในเกมตั้งรับนี่ระวังนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับหมัดมวย
<laughs> นิเชานี่โอ้โหดูครับแม่แกไม่บอกก่อนเลยนะครับหมัดจิ้มมาเลยครับ เป็นมวยที่จับทางยากเลยครับ ทรงอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่โอ้ดูครับมาอ้าวเหวียงหมัดเหวียงหมัดใครต่อยใครแล้วครับ ว่าจับทางไม่ถูกเลยครับเจอกันนิเชา นับถอยหลังครับ3 2 1โอ้โหชั่วโมงนี้นุ้ยสี่มุมเมืองครับ แพ้ไม่เป็นเลยนะครับไปที่มุมแดงครับนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเพชรกาฬสินธุ์ต่อหมอศรีไปครับ เป็นมวยที่ชกสนุกมากนะครับ